ครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสุ่มสกินไอริย้อนหลังนะครับ นี่เป็นคลิปย้อนหลังที่ผมอัดไว้แล้วนะครับ ก่อนที่จะทำ YouTube ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ด้วยงบ 250 คูปอง จะได้ไหม ได้อยู่แล้วแหละ <laughs> ไปเลยเข้ามาที่นี้นะครับ อาจจะพูดแหบๆอะไรก็กราบขออภัยประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เนี่ยผมสุ่มไว้แล้วได้3อัน จากการสุ่มฟรีนะครับ ที่เขาแจก ด้วยตอนนี้ก็ 150 คูปองไป1ครั้ง ครั้งแรกนะครับ วาดไปมั่วๆนะครับ ได้มาแล้ว3อัน เป็น6แล้ว ขาดแค่3อันเองครับ มือใหม่หัดทำ YouTube นะครับ ติดตามให้หน่อยนะครับสายฟรี เอ้ยไม่ใช่ สายงบน้อยนะครับ <laughs> กดเข้าไปใหม่ อุ้ยกดออกอีกแล้ว ลืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้เป็นคลิปอัดสดนะครับ ไม่มีไมค์ยังไม่มีเงินลงทุนนะครับ ได้มาอันหนึ่ง เย่เอากดผิด อัน อ้าว อดเลย ยัง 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 ไป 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 เกลือ เกลือไหม เกลืออยู่แล้ว น่าๆ เขาส่งกดไลค์มาด้วย เขาแบบว่าเราเกลือเขาเลยกดไลค์ครับ อุ้ย ได้มาแล้วอีก 5 อัน ก็ไปคลิปที่ผมอัดไว้นะครับ อีกทีหนึ่ง ไปแลกกันเลย อลิอยู่แล้วสวยครับ ไวโอเลตเล่นไม่เป็น ได้มาแล้ว ดีใจมากๆ ก็กราบกด ก็จบคลิปมาในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมือใหม่ที่ทำด้วยนะครับ ไม่มีคอมอะไรก็ต้องพยายามครับ